แหก เออ นี่คือความรู้สึกของคุณ คุณกลัวงู เออ กูไม่เอา เอาออกไป ไอ้กูไม่เล่น เฮ้ยพี่ ดู ดู นี่ไง เป็นดารา เออ ปีน ปีนรถมา เออ เดี๋ยวจะเตะให้ไปกระเด็นเลย ปัง เอ้า เหี้ย แม่งไม้กอล์ฟกู พ่อกูด่าแน่ เฮ้ย เฮ้ย เหี้ยอะไรวะเนี่ย เออ เปล่า กูแค่มานั่ง ดู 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 โชว์หล่อ เออ เฮ้ย มีอาหารไหม แมว เออ โชว์หล่อแป๊บ แหก ดู ดู กูจะโชว์หล่อแบบมึงฟ้า เออ เฮ้ย หายไปแล้ว เออ เอาเหี้ย นี่ โอ๊ย พ่อทำเหี้ยอะไรเนี่ย เออ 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 ดูซิกแพคไง ดู ดู ดูซิกแพคไง พ่อหลวง เออ ดู จะโชว์ความแม่นดู หนึ่ง สอง สาม อื้อหือ แม่นหน้ากูเลย